เฮ้ยพี่วาฬทำไร
อยากได้ตัวเนี้ย
แล้วตัวนี้
เดี๋ยวผมเล่นให้ดูดีกว่า นี่พี่วาฬทำไมไม่เล่นตู้นี้
เฮ้ยเดี๋ยว นี่อีหยังวะ
ทำไมไม่เล่นตู้นี้ นี่เราให้เห็นเลยนะว่าเขาอยากได้จนไม่ลืมหูลืมตาไม่ยอ
เออทำไมผมไม่เห็นวะ
มมอง
แล้วใครมันมาเล่นอย่างนี้เลยวะตังหมดหรือไงวะ
เออ
อุ้ย
อ่ะให้คนละทีนะ
เดี๋ยวทำไมเราไม่ไปบอกพนักงานน่ะจริงๆมันน่าจะได้นะจริงๆถ้าเราบอกพนักงานนี่น่าจะได้นะเดี๋ยวเราลองดูนะ
ถ้าเรียกก็ไม่ใช่ผมเนี่ยเออ
ดิแต่ผมจะเรียกแล้วแต่ถ้าเกิดอย่างเงี้ย
<laughs>
ถ้าคุณไม่ได้ผมก็จะเรียก โอ้โห
เออ
รู้หรือยัง
รู้แล้ว
ทำไมหรือ
หลุดเลยมันห่างเวลาคีบอะขามันไม่สนิทไง
อ๋อถึงมันถึงคาอยู่อย่างเงี้ยถ้าเรากดลงไปเลยได้ไหม
เออ น่าจะไม่พอ
ไม่ได้นะ
น่าจะไม่พอ
ลองดูซิว่าถ้าตุ๊กตาที่คล้องอยู่เงี้ยแล้วไม่ใช่ของเรา
อือฮะ
ถ้าเราบอกพนักงานอะ <laughs> ว่าเนี่ยเราเป็นคนทำ
เออ
เขาจะให้เราไหม
เออ
โดต้องแอบถ่ายนะเดี๋ยวจะให้อาร์ตสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่ะคุณไปบอกว่าผมคีบได้แล้วครับแต่มันคาปากกล่องอะครับเดี๋ยวเขาจะมาขายให้เรา
อ่า
จริงๆเราไม่ได้คีบ <laughs> ลองดูเขาจะให้ไหมอยากรู้เหมือนกันเนาะเดี๋ยวลองดูนะเดี๋ยวรอพนักงานมา เป็นไง
เกิน
ขอทุนคืนบ้างเถอะ <laughs> อย่างนี้ได้ไหมอะ
ปกติแล้วจะไม่ได้ครับแต่ อนุโลมให้เนาะ
อ๋อปกตินี่คือต้อง
ให้มันลงไปทั้งตัวเลยอะครับ
สมมติถ้ามันขาดก็คือต้องปล่อยไว้งั้นเลยเหรอ
คือเขาจะคีบใหม่
เมื่อกี้ลองคีบแล้วสายมันคีบไม่ได้มัน
สามคีบไม่สนิท
ขามันสนิทมันก็ลูดลูดลูดเลย โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่ะทุกคนได้แล้วนะเมื่อกี้เราก็ลุ้นมากเลยนะนี่เราเข้ากับบ้านเราเนี้ยเราได้ตัวนี้แต่เอาจริงๆคือมันต้องตกหมดเลยเหรอเขาบอกอ่ะอนุโลมให้
อ่า
จริงๆตามหลักใน 75% 80% นะคาขนาดนั้นนะมันก็น่าจะได้แล้วเปล่าวะ
ก็น่าจะได้แล้วแหละ
แต่ว่าพี่วาฬก็ไม่อยากจะโวยมากเท่าไหร่เอาตรงๆ <laughs> ผมไม่อยากโวยเยอะเป็นคุณคุณจะโวยไหมถ้าแบบเนี้ย
อืม เล่นเองอยู่แล้ว
มันก็เป็นแล้วแต่กรณีเนาะแต่กรณีนี้คือไม่ได้คีบแต่ว่าคีบลองคีบสักครั้งหนึ่ง
เออ อืม
แล้วก็ได้ก็โอเคนะก็คือเล่นตัวที่อะไรอยากได้
ตัวที่เล่นได้
เล่นตัวที่อยากได้
เล่นตัวที่เล่นได้ไม่ใช่อยากได้
เนี่ยอันเนี้ยแหละตัวที่เขาเล่นได้
เออ
อันเนี้ยตัวที่เขาเล่นไว้แต่ไม่
อันนี้เขาเรียกว่าเลว
อย่าดราม่านะเราสอนเทคนิคเผื่อไปใช้ร้านอื่นนะครับทุกคนโอเค
<laughs> ให้ไม่ใช่ร้านอื่นด้วย
ลองดูเฉยๆ
อ๋อ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปที่อื่นต่อเนาะ
โอเค
ครับครับโอเคครับสวัสดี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 ครับ